โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะ มาอยู่ผมนะครับ ช่อง Thanakrit นะ วันนี้ก็จะมาสอนตัดต่อ ไม่ใช่สอนตัดต่อแต่สอนให้ตัดนั่นแหละ ตัดต่อให้ภาพสวยขึ้นนะ มาที่แอป CapCut มาที่แก้ไข เพิ่มโปรเจกต์นะ ก็เลือกรูปอะไรก็ได้ที่เราชอบนะ สมมติผมเพิ่มรูปนี้นะ ก็ให้มันเป็นเนี่ยเลือกมาตรงนี้ เลือกคลิปวิดีโอใช่ไหม มากดผิด เนี่ยเลือกตรงนี้ ไปที่คำว่า ปรับแก้เนี่ย ความอิ่มตัวเนี่ย ปรับเลยนะ เห็นไหม สีมันจะแบบมีสีดำ อันนี้สีออกแบบสวย ความนี้ก็ผมก็จะปรับเป็นดำๆหน่อย ตรงนี้ก็เอาเดิมๆก็ได้นะทุกคนนะ เท่ๆใช่ไหม ความอิ่มตัวลดมานิดนึง ความคมชัดเนี่ย จะปรับเป็นอย่างนี้นะ กดอัปโหลดนะ แล้วเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ เนี่ยมันก็จะสวยขึ้นนะ คมชัดขึ้นนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ